ครับมาแล้วครับ หลังจากไม่ได้เจอกันเมินครับ วันนี้ จะแกงอ่อมจิ้นงัวครับนี่ไปตลาดมาเมื่อกี้นี้ครับแกงอ่อมจิ้นงัว เอาเศษเนื้อครับแล้วก็เครื่องใน ในลักษณะนี้ครับ แกงอ่อม งัวสูตรเมืองเหนือครับนี่เดี๋ยวจะใส่ เพี้ยต้ย เลือดต้ยนี่ครับน้ำมันเข้มข้นครับ เครื่องปรุงก็มีอย่างครับมีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี แล้วก็มะแขวนครับ พริกแห้งครับโขลกรวมกันนะครับ ได้ปะเนี่ยนี่ครับ ใบมะกรูดไปด้วยผิวมะกรูดใส่เข้าไปครับเพื่อเพิ่มความหอมครับ หลังจากไม่ได้ทำคลิปมา หลายอาทิตย์ เนื่องจาก ไอ้อย่างก็โควิด <laughs> แต่ลงตลาดมาเปิดครับวันนี้ก็ได้โอกาสกันเลย เอ่อ แกงอ่อมจิ้นงัวครับนี่ นี่ครับ รับรองอร่อยแน่นะครับเนี่ย เราจะใส่ลูกโดดไปครับนี่ เอาเดี๋ยวขอเอ่อ ขออนุญาตใช้เวลาในการโขลกพริกแป๊บนึงครับ กับบรรยากาศชายทุ่งครับ นี่ เอาละครับตั้งหม้อเลยครับนี่
ก็หรือยัง
ตั้งหม้อแล้วครับ น้ำมันนิดหน่อยครับนี่ ตัว น้ำมันนิดหน่อย ตามด้วยหัวหอมว่าโบราณโบราณเขาว่าค่าน้ำมันครับ อ่า ตั้งไฟแรงดีขนาด นี่ครับ ตามด้วยพริกที่เฮาโขลกครับรับรองหอมขนาด เมนูนี้มันจะใช้เวลาทำเมินหน่อยนะครับนะแกงอ่อม เพราะว่ามันต้องทำให้เนื้อมัน เปื่อยอะครับ ใช้เวลาทำนาน แต่ว่าก็มาเกิดความสามารถนี่ครับ ใส่ไปเลย นี่เราก็คั่วไปเลยครับ ส่วนหอมครับนี่ แกงอ่อมครับของคนเหนือครับสูตรคนเหนือแต่แต่ครับนี่ หอมสามบ้านเจ็ดบ้านแล้ว เออ หน้าตาเป็นแบบนี้ <coughs> อ่ะ แกว่งพวกกัน เป็นจะได้กันพ้องครับนะโควงโควิดกันนี่ ดูแลสุขภาพกันเนอะครับเนอะ ผมนี่มาได้ออกไปไหนเลยเนี่ย ตั้งแต่เปิดอู่มานี่เดือนนี้เงียบกว่าเขาเลยนี่ แย่เลย ปกติได้เดือนละล้านกว่ายังไม่ถึงหมื่นแล้ว <laughs> เมนูแกงอ่อมจิ้นงัวครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามตัวเด้อครับนี่ ชัดนะมาค่อยชัดแกเอามุมหามุมให้ชัดๆแก ยกขึ้นหน่อย นี่ครับกับเตาจรวดเฮาครับ ทำขายเด้อครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเดี๋ยวส่งให้ เจ็ดร้อยบาท พร้อมส่งครับเจ็ดร้อยบาท เตาจรวด ไฟแรงดีขนาดครับประหยัดฟืน หอมขนาดครับ นี่ครับต้องเราต้องเคี่ยวให้มันแห้งเลยนะครับนี่มาถ้ากลัวมันไหม้ก็มาเหมือนไหม้แน่นอนเพราะมันจะมีน้ำจากเนื้อจาก เครื่องในเนี่ยมันจะออกมาครับต้องทำให้มัน คือมันหอมที่สุดนะครับ สูตรคนเหนือแต้ๆนี่ครับ ลักษณะหน้าตาเป็นที่ฮะ แกงอ่อม ครับนี่ครับผมว่าแล้วมันไม่ใช่ไหม้นี่ครับนี่ นี่ครับมันต้องหอมจากนี้นะครับ แกงอ่อมจิ้นงัวครับนี่ หลังจากที่ว่าเรา คั่วแล้วครับนี่ คั่วกับพริกแกงเราแล้วนี่ปล่อยสักแป๊บนึง เติมน้ำครับ ไหน โอ้ไฟผมแรงขนาดเติมน้ำเข้าไป น้ำด้วยน้ำครับ ต้องใช้เวลาในการตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงครับหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวรอเดือดครับรอเดือดแล้วเราจะใส่เลือด กับเคี้ยครับ ลอยแน่ครับนี่ครับ กับเตาจรวดครับไฟอย่างแรงนะครับโอ้โห สนใจติดต่อมานะครับเจ็ดร้อยพร้อมส่งครับ อืมลักษณะจะเป็นแรงขนาดครับนี่ ควันน้อยครับ ผมเวลาออกป่าออกทริปก็จะใช้เต่าตัวนี้นะครับ ประหยัดฟืน ฟืนก็มีครับ แบบนี้เลยครับ ไฟแรงมาก ข้าวเหนียวเราปรุงก็พร้อมแล้ว ชีวิตคนบ้านนอกครับ แกงอ่อมจิ้นครับจิ้นงัว กับบรรยากาศชายทุ่งบ้านๆ เดี๋ยวขอใช้เวลารอให้มันเดือดสักแป๊บนึงครับ ครับเอาละใส่ใบมะกรูดเข้าไปนี่ครับกำลังเดือดงามเลยครับนี่ หน้าตามันจะเป็นข้นๆที่นะครับนะ หอมขนาดครับสามบ้านเจ็ดบ้านเต๋อ นี่ครับต่อไปก็ใส่เลือดครับ นะขออนุญาตเห็นป่ะ มีดก็ไม่คม ไอ้ยะขอพี่อยากเปลี่ยนมีดก่อน นี่ครับ มันจะได้มีความเข้มข้นครับ น้ำแกงจะได้เข้มข้นครับนี่ ใส่ไปเลยเลือดครับ ตามด้วยเพียครับ จะได้มีความขมๆนิดๆ ขาดตรง โอ้ยังไม่ขาดเลย เมนูแกงอ่อมครับ แต่ว่าจะใช้เวลานานหน่อยเมนูนี้ มันต้องรอให้เนื้อมันเปื่อย โอ้ นี่ครับเพียครับใส่นิดหน่อย นี่ครับน้ำแกงมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวรอให้เลือดมันสุกก่อน หอมมากครับเมนูแกงอ่อมนี่นะ นี่แหละครับแกงอ่อมสูตรเมืองเหนือครับ เอาละครับนี่แกงอ่อมเฮาครับเดือดจะโบะจะบ้าแล้วนี่ครับ นี่ผมจะเพิ่มความเผ็ดร้อนไปนี่ครับ ดูโดด อืมอ๋อเผ็ดจะเผ็ด หอมขนาดครับนี่ แกงอ่อมสูตรเมืองเหนือครับ น้ำแกงเข้มข้นแน่นอนครับนี่ มาแล้วจิ้มก่อนหอมขนาด แกงอ่อมเนื้อครับ กินกับข้าวข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวสวยฮ้อนๆก็ได้ครับล้ำขนาดครับนี่ เดี๋ยวขอใช้เวลาในการตุ๋นเนี่ยประมาณสักยี่สิบนาทีครับ เอาละครับ หลังจากที่ว่า ได้ตีแล้วครับนี่ครับเปื่อยแล้วครับนี่ อะไรล่ะแกงอ่อม หอมขนาดครับ ผลสุดท้ายนี่ใส่นี่เข้าไปปั๊บต้นหอมผักชีครับ ปิดเมนูแล้วครับแกงอ่อมจิ้นงัวครับ หอมขนาดครับสามบ้านเจ็ดบ้านนะครับนี่นะ ต้องคนเหนือเท่านั้นที่ว่าจะได้กินนะ นี่ น้ำแกงจะเข้มข้นครับนี่ อืม นี่ข้าวหมดหม้อครับมา จากที่ว่าเขาแกงมาแล้วครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ แกงอ่อมครับ คือถ้าเราถ้าเราได้กินรสชาติจะนี่เราจะนึกถึงข้าว ยังไงก็ข้าวแน่นอน มันเป็นรสชาติที่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ แกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมจิ้นงัวครับโอ้โหหอมขนาดนี้นะ ถ้าไปวัดนี่ สมัยก่อนคนเฒ่าก็จะแกงไปวัดครับ มันจะหอมกลิ่นแบบกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นผิวมะกรูดผิวอย่างนี้นะครับลองดูครับน้ำน้ำแกงจะเข้มข้นมาก หอมขนาดครับถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่นะ คนเหนือจะหู้ดีเลยนะครับ ลองไปตามทำลองไปทำ ตามสูตรผมที่ผมบอกไปครับรับรองอร่อยแน่ ดูน้ำแกงครับ เข้มข้นมาก มันหอมมากอะ ทำกำ เอาครับ เอาซูมลงให้กะ อืมกับเมนู แกงอ่อมจิ้นงัวครับนี่ครับ หวาน รับรองเด็ดแน่นอนครับนี่นะ กำกำครับ หม้อไหล้ำ พ่อเฮยแม่เฮย กำกำ <laughs> กลมกลมขนาด นี่ครับ กับเตาจรวดผมครับ เจ็ดร้อยครับพร้อมส่งครับเตาจรวดผม ประหยัดฟืนไฟแรงแน่นอนครับอืม โอเคครับ วันนี้จะได้ผมฝากเมนูอ่า แกงอ่อมจิ้นงัวไว้ตัวครับ นั่นแหละก็ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อครับ